แรกนะครับของการแข่งขันกีฬาฟุตซอล รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีประเภทชายของกีฬาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสองนะครับซึ่งเมื่อวันก่อนกับเมื่อวานนะครับก็มีการแข่งขันกรีฑาไปแล้วนะครับที่สนามกลางโรงเรียนราศีสไลนะครับโดยมีท่านศักดิ์พักเกี้ยงนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสองนะครับท่านได้เดินทางไปเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับเมื่อวานนี้นะครับ สำหรับกีฬาแข่งขันกันไปเรื่อยๆจนถึงวันที่เสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นะครับจะมีการชิงชนะเลิศในวันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ด ได้ยิง มือประตูยังเหนียวนะครับ เมื่อกี้ลอดตัวไปแล้วแต่ว่ายังไม่ผ่านขาโต้อยู่ นะ นะครับมีผู้เล่นในสนามแค่สี่คนนะครับวิ่งขึ้นวิ่งลง ทีมไหนฟิตมาไม่ดีหรือว่าน้ำมันไม่เต็มถังนี่รับรองนะครับเสียเปรียบคู่แข่งแน่นอนนะครับฉะนั้นโค้ชทั้งสองทีมผมคิดว่าถ้าเกิดว่ามาอยู่ขนาดนี้แล้วก็คือผ่าน สิงห์เหนือเสือใต้มาแล้วในระดับกลุ่มนะครับก่อนที่จะมาเป็นตัวแทนของกลุ่มมาเนี่ยโอ้โห ศักยภาพให้เต็มที่นะครับ ได้ยินข่าวว่าหลายทีมก็รวมตัวกันมานะครับหลายๆโรงเรียนนะครับมาเป็นตัวแทนของกลุ่มนะครับ แต่มณีได้บุกขึ้นมาผมยังไม่ผ่านกองหลังของทุ่งชัย ทุ่งชัยไปใหม่เบอร์เก้าตัวจี๊ดได้ยิง สูสีกันมากครับคู่นี้ว้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ทำเสียวเล็กน้อยนะ <laughs> มันจะมีสีสันเพิ่นมาเอา
พาไปบุญถึงพาไปได้พาไปเลยพาไปเลย
ดูนักกีฬาสิบสองปีเนี่ยโหหุ่นสุดยอดนะครับดูทักษะโหการคืนบอลด้วยฝ่าเท้านะครับไม่ธรรมดา นะครับแต่มะลีได้บอล วันนี้ก็ต้องส่งเรงนะครับนำทีมโดยท่านผอ.วิทยาพรหมทานะครับได้นำคณะครูนะครับแล้วก็ลูกๆนักเรียนมาเก็บนะครับหรือว่าเป็นเด็กเก็บ อ๋อ <laughs> เอาบ้านบ้านออกมาด้วย <laughs> เวลาก็ผ่านไปเร็วเหมือนโกหกนะครับ ตอนนี้ก็ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่แต่ว่าตอนนี้ฟุตบอลน่าจะอยู่ฝั่งของทางแต้มมะลีเยอะกว่านะครับ ทุ่งชัยพัฒน์ได้ยิงโอ้โห มือประตู ยิงเท่าไหร่ก็ยิงไม่เข้าแสดงว่าเมื่อคืนกินข้าวกับเกา นะครับ ท่านประธานกล่าวเปิดนะครับท่านได้กล่าวไปแล้วนะครับจุดประสงค์ของการเล่นกีฬา นะครับจุดประสงค์จริงๆของมันคือมีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะแล้วก็รู้อภัย นะครับนั่นคือจุดประสงค์จริงๆของการเล่นกีฬานะครับทำให้พวกเรามีร่างกายสุขภาพที่แข็งแรง เป็นคนที่มีระเบียบวินัยเป็นคนที่มี รู้จักผู้นำผู้ตามที่ดี นะครับโอ้ลูกนี้ฟาวครับ จากนั้นก็ขอให้นักกีฬาทุกคนได้แสดงความสามารถของตัวเองให้เต็มที่เล่นอยู่ในกฎกติกานะครับห้ามเล่นนอกกติกาถ้าเล่นแดงเข้าปะทะก็ให้มีเจตนาในการที่จะเล่นบอลนะครับไม่ทำร้ายคู่ต่อสู้ นะครับก็ต้องขอชื่นชมนะครับคณะโค้ชนะครับผู้ฝึกสอนทั้งสองทีม นะครับ ที่ได้ ฝึกซ้อมนักกีฬาแล้วก็นำนักกีฬาทำการแข่งขันนะครับให้มีเขาเรียกว่าน้ำใจเป็นนักกีฬาที่แท้จริงนะครับ ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้ไม่ได้ชิงเงินรางวัลเป็นล้านเป็นแสนนะครับที่ต้องเอาเป็นเอาตายอะไรขนาดนั้นนะครับ เราจะ มาให้ลูกๆนักเรียนนักกีฬาของเราได้โชว์ความสามารถทางด้านกีฬานะครับโอ้ทุ่งชัยพัฒนานุสรณ์ตอนนี้ยิงยิงยิงโอ้ยิงเท่าไหร่ก็ไม่เข้าครับเอาแล้วครับ ไม่ทราบว่าแต้มลีจะโต้มาครั้งเดียวปั้งเป็นประตูหรือเปล่านะครับต้องดูโอ้โหกองหลังตัวนี้นะครับอนาคตไกลแน่นอนถ้ามีค่ารถเนี่ยเบอร์สิบหกนะครับของทุ่งชัยนะครับ เป็นการคืนบอลที่ถูกต้องถูกวิธีนะครับจับบอลด้วยฝ่าเท้านะครับ
ไปไปจี้เข้าไป
ยิงอีกครั้งหนึ่งโอ้โห ยังไม่ผ่านมือประตูของแต้มลีนะครับเหนียวมากครับ สังเกตว่าตอนนี้บอลส่วนมากจะอยู่ทางแต้มลีมากกว่านะครับพับสนามบุกอย่างเดียวเลย อยากได้ประตูขึ้นนำนะครับสำหรับทางทุ่งชัยนะครับแต่ว่ายังยังเจาะประตูไม่เข้านะนะครับมือประตูเสื้อสีแดงของฝั่งแต้มลีเนี่ยยังยังเหนียวอยู่นะครับบุกยังไงก็บุกไม่เข้า นะ พยายามยิงอยู่ครับคลึงบอลไปมือมาติดติดแต้มลีเอาละครับกองหน้าตัวจี๊ดได้สับไหมโอ้โห ออกหลังไป
เป็นเทนน่ะเป็นเทนน่ะ เห็นไหม ติดติด บุญถึงบุญถึงติดเลยบุญถึง เล่นก่อนเล่นก่อนดิบุญถึง
สามตัวได้ยิงไหมโอ้โห มือประตูครับ ได้ยิงไหมยิงยิงไหมยิงยังติดโอ้โหเป็นลูกเตะมุม มีโอกาสยิงเยอะมากครับสำหรับนะครับตอนนี้ยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ได้ยิงไหม เปิดมาโหมือประตู
ปล่อยปล่อยปล่อย
มือประตูฝั่งทุ่งชัยตอนนี้คือได้นั่งตบยุงตบแมลงวันแล้ว
บุญถึงนี่
เอาละครับสามตัวว่าไงจะยิงเองไหม อื
มามามาถอยก่อนบุญถึงถอยก่อนเร็วเร็วมาช่วยเพื่อนก่อนเร็ว เอาบอลไว้กับตัว
สวนมาแล้วครับสามตัวได้ไหมบางที่ฝั่งกราบซ้ายล็อกเข้ากลางได้ยิงไม่ได้ยิง นะครับ มาที่เบอร์สิบสามเบอร์สิบสามขึ้นหน้าไป
แกออกแกออก
ยังติดที่ทุ่งชัย
พาไปเล่นพาไปเล่นพาไปเล่นเลย
โดยเบอร์เก้าเบอร์เก้าให้ใครช่องว่างโอ้โหแทงไม่ถึงครับ
ทะลุกันนะ
เวลาก็ลดน้อยไปถอยลงเรื่อยๆทุ่งชัยหวังจะเอาประตูให้ได้ ได้ยิงไหมยิงโอ้โห มือประตูครับ น่าจะเป็น man of the match วันวันนี้แมตช์นี้ครับ ไม่ทราบว่าแต้มลีมีทีเด็ดอะไรหรือเปล่านะครับโต้มาครั้งนี้โอ้ยหลวงพ่อคาน เมื่อกี้หลวงพ่อเสา โอ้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 เอามากับดวงนะครับ สำหรับแต้มลียังไม่เสียประตู นะ ปัดไปชนคานเมื่อกี้ ทุ่งชัยยังได้บุกอยู่เสียบอลที่มาแต้มลีแต้มลีขึ้นหลัง มาที่กับของผู้เล่นเบอร์ห้าเบอร์ห้าส่งไปตรงกลางติดทุ่งชัย ทุ่งชัยไปปีไหนไปซ้ายหรือขวายังอยู่กลางอยู่ไปที่ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายได้ยิง โอ้โหยังช่วยกันอยู่ครับแต่มาลียังช่วยกันได้ดี ทุ่งชัยก็หวังครับหวังที่จะทำประตูขึ้นนำให้ได้ นะพับสนามบุกทันที ยังได้ที่เบอร์สามระวังโอ้โห อ่ะแต่มาลี ฟาวครั้งที่สองครับ แต่ละทีมนะครับจะขอเวลานอกได้ ครึ่งละหนึ่งครั้งนะครับตัวนักกีฬาตัวจริงอยู่ในสนามนะครับทั้งห้าคน
ตัวจริงอยู่ในสนามนะครับผมโค้ชอยู่
นะครับ พยายามพยายามอย่าเทน้ำในลงสนามนะครับจะลื่น ตัวจริงนะครับอย่าออกนอกสนามนะ อ่านักกีฬาทั้งสองทีมลงสนามครับ อ่าหลังจากแก้เกมกันมาดูครับของแต้มมลีนะครับจะแก้เกมได้ อ่าบุกขึ้นไปไหมนะครับส่วนมากแล้วคือตอนนี้คือ ของทุ่งชัยพับสนามบุกอย่างเดียวเลยนะครับ หวังที่จะ ทวงประตูให้ได้นะ เอาละครับหลุดแล้วได้ไหมทันไหมโอ้โหไม่ทันครับตอนนี้แต้มมลีได้วางกองหน้าตัวจี๊ดเบอร์สิบนะครับห้อยหน้าไว้เลย นะ
พาไปพาไป
ทุ่งชัยบางมือครับทางขวาบ้างเลยทางขวาได้ยิงไหมโอ้โหไม่ได้ยิง อ่ะเป็นลูกเตะมุมครับ โอ้มือประตูฝั่งแต้มมะลีนี่เหนียวมากครับถ้าไม่ได้มือประตูนี่น่าจะเป็นประตูหลายลูกแล้วนะครับเพราะว่าทุ่งชัยเองก็ยิงตรงกรอบหลายลูกอ่ะทุ่งชัยคว้างขึ้นมา ให้ปีกขวาทางเบอร์ห้าทำบอลลั่นออกไปเอง เป็นบอลของแต้มมะลี โอ้หลังจากแก้เกมมาขอเวลานอกมานี่แต้มมะลีดีขึ้นนะครับสามารถที่จะครองเกมได้ เป็นบอลบุกของทุ่งชัยมาแล้วครับสามตัว ได้ไหมโอ้โหยังติดกองหลังนะครับเป็นลูกเตะมุมของทุ่งชัย การแข่งขันก็ลดน้อยถอยลงเรื่อยๆนะครับตอนนี้ทุ่งชัยยังพับสนามบุกอยู่โอ้ ยิงลูกนี้เด็ดเขาเรียกว่าลูกฉีดยานะครับเข้าข้างประตูนะครับ มือประตูขว้างขึ้นมา ไปมาทางปีกขวาไม่ผ่านของแต้มลี ทางทุ่งชัย เป็นตัวแทนของกลุ่มเครือข่ายที่สองนะครับผ่านเข้ามา พบกับกลุ่มเครือข่ายที่สิบเจ็ดโรงเรียนแต้มะลีนะครับบุกขึ้นมาด้วยเบอร์ห้าได้ยิงโอ้โห ยังติดผู้รักษาประตูของทุ่งชัย นะครับ อ๋อผู้ตัดสินให้สัญญาณนะครับหมดเวลาในครึ่งเวลาแรกนะครับผลยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์อ่ะเราจะพักครึ่ง หรือนะครับฝั่งใดฝั่งหนึ่งจะเป็นผู้ชนะนะครับลองลองดูนะครับกรรมการได้กรรมการยิง
ทุกคนทุกคนทุกคนตัวหลังตัวหลังคนนึง
อ่ะมาดูในเกมในครึ่งเวลาหลังนะ เป็นบอลของทุ่งชัยทุ่งชัยมาปีกขวาโอ้โหหลุดไหมหลุดไหมไม่หลุดครับ ตั้งแต่แต่มารีเล็งมันเอาขึ้นมาฝั่งข้างกับกลับขวา ได้ไหม อ่ะเป็นบอลของทุ่งชัยอยู่ เอาละครับโดนแย่งได้ว่าไงว่าไงโอ้โหแย่งมาคืนนะครับเบอร์สิบหกตัวจี๊ดนะครับตัวผิวมาแล้วครับฝั่งขวาฝั่งขวามีว่าไงว่าไงได้ยิงไหมไม่ได้ยิง เป็นบอลบุกของทุ่งชัยอีกครั้งยิงยังเก็บบล็อกอยู่โอ้โห ได้บอลที่เบอร์สิบหกเบอร์สิบหกเอาชนกันเอง ระวังครับระวัง เป็นบอลที่สูสีนะครับ ทุ่งชัยได้เปิดลูกแต่บุกเข้ามา ส่งมาทางกลับขวาเบอร์สิบสามเบอร์สิบสามได้ยิงไหมยิงยังติดบล็อกของแต่แต่มะลีอยู่ ได้ยิงไหมตัวเล็กเบอร์ห้าโอ้โหยังติดมือประตู ทางทุ่งชัยได้ลูกเตะมุม เอาโหนิดเดียว นะครับ ตอนนี้ทุ่งชัยพับสนามบุกนะครับ หวังที่จะยิงประตูขึ้นนำให้ได้แต่ว่าตอนนี้ยังเจาะไม่เข้าเบอร์เก้าว่าไงเบอร์เก้าคืนไว้เองส่งให้เบอร์สิบ เป็นบอลของทุ่งชัยมาทางกลับซ้าย ไม่เปิดโอ้โหทางแต้มมารีเตะสกัดออกข้างไป เป็นลูกนิ่งของทางทุ่งชัยทุ่งชัยเปิดยาวเข้ามาเอาแล้วครับได้ลุ้นไหมเบอร์สิบเบอร์สิบตัวจี๊ดโอ้โหยังไม่ผ่านกองหลังเบอร์สิบสาม เป็นบอลของ
ตามหน่อยตามหน่อยพ่อพ่อพ่อ พอแล้วพอแล้ว
ติดเบอร์ห้าของแต้มมะลี ว่าไงโอ้โห ทุ่งชัยได้บุกครับทุ่งชัยกระชากโดยเบอร์เก้าเปิดโอ้โหยังติดพื้นรักษาประตู ขว้างยาวขึ้นมา ติดทุ่งชัย
เดินเลยประยุทธ์เดินเลย
โอ้ยิงยังไงก็ไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับเหนียวจริงๆนะ ทางแต้มมะลีนี่ฝึกซ้อมทางผู้รักษาประตูเป็นอย่างดี นะครับมีโค้ชส่วนตัว นะ
หมึกระวังนะหมึกถ้าเข้าไม่ถึงบอลโดนเลยนะ
เสื้อสามารถให้สำหรับ เรียกว่าผู้เล่นยอดเยี่ยมนะครับสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ คือกีฬาเขตนะครับ สามารถให้นะครับฉะนั้นทุกคนนักกีฬาทุกคนก็โชว์ฟอร์มนะครับของตัวเองให้เต็มที่ นะครับ ตอนนี้ ทางคณะกรรมการได้จดบันทึกไว้แล้วครับว่าทั้งสองทีมนี้นะครับใครหน้าที่จะ ไปเข้าชิงเสื้อสามารถตัวนี้นะครับ หลายคนนะครับหลายคนที่มีแววนะครับโชว์ศักยภาพหรือว่าโชว์ทักษะทางกีฬาฟุตซอลได้น่าประทับใจนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเองหรือว่ามือบุตรผู้รักษาประตูเองนะครับมีโอกาสเหมือนกันนะครับ ของปีที่แล้วนี่เป็นของเมี่ยงแคนดวน เป็นผู้เล่นของโรงเรียนเมี่ยงแคนดวนนะครับปีที่แล้วนะครับได้เสื้อสามารถไปนะครับนำส่งให้ถึงโรงเรียนเลยนะครับ อ่ะยังติดที่แซมเมอรี่ นะครับ อ่ะคู่นี้สูสีมากจะยิงอีกไหมเบอร์ห้าโอ้โหยังตัดบอลให้เพื่อนไม่ได้ นะครับ ต้องมีกำลังเยอะพอสมควรนะครับผู้เล่นแค่สี่คนวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ ไม่มีใครได้ยืนนะครับ
น้องแรงเทพเจ็ดลูกหกเจ็ดนี่สี่เราแยกชักเจ็ดรออาบิดสุดน้อง เว้นแม่บ้านไม่โคไก่
เวลาก็ลดถอยน้อยหน่อยลงเรื่อยๆนะตอนนี้ยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ระหว่างเสื้อสีขาวนี่จากโรงเรียนแต้มะลีนะครับเป็นตัวแทนของกลุ่มเครือข่ายที่สิบเจ็ด นะครับพบกับโรงเรียนทุ่งชัยพัฒนานุสรณ์นะครับ จากกลุ่มเครือข่ายที่สองทุ่งทองกวาวนะ ตอนนี้ยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับยังทำอะไรกันไม่ได้ยังเจาะประตูไม่เข้านะครับประตู ผู้รักษาประตูก็เหนียวเกินนะครับเบอร์สี่ นะครับเสื้อสีแดงทางแต้มะลีนะครับเหนียวมากนะครับยิงยังไงก็ยิงไม่เข้านะครับ ผู้รักษาประตูทางทุ่งชัยเนี่ยทำงานน้อยนะครับส่วนได้นะครับแต้มะลีอาจจะมีทีเด็ดมาเปี้ยงเดียวโป้งเดียวเข้าเลยก็มี นะครับ เอาละครับดูแล้วสองหนึ่งว่าไงโอ้โห กำลังขาก็ ลดน้อยลงถอยลง ทุกขณะนะครับ ฉะนั้นตัวสำรองก็มีเขาเรียกว่ามีผลนะครับถ้าเกิดว่าตัวสำรองใครที่ทีมไหนที่มีตัวจี๊ดซ่อนไว้อยู่นะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนลงมาทดแทนกันได้ เอาละครับได้ยิงไหมไม่ได้ยิงครับโดนเบียดไปอยู่ เบอร์เจ็ดนี่ครองบอลได้เหนียวแน่นนะครับโดนเบอร์เก้าแย่งไปแล้วเอายังไงครับหลุดไปแล้วหลุดแล้วได้ยิงไหมไม่ได้ยิงแล้วเข้าซ้ายยิงติดมือประตูโอ้โห เออ <laughs> มือประตูทักษะในการอ่านบอลเนี่ยโหยืนตำแหน่งได้ดีมากนะ เอาละครับสามตัวไม่ผ่านโอ้โห เอาไว้ไหมครับส่งสัญญาณขอเปลี่ยนตัวทางแต้มะลี เปลี่ยนในจุดที่ให้ให้ให้เปลี่ยนนะครับไม่งั้นท่านจะโดนใบเหลือง ขึ้นบอลมาที่กองหลังเบอร์เก้าให้ขึ้นมาที่เบอร์เก้า เอาเสียบอลเสียบอลในทุ่งชัยเบอร์เก้าได้ยิงไหมยังติดผู้รักษาประตูโอ้โห ผ่านมือไป สุดยอดสุดยอด เซฟดีจริงๆครับ โอ้โห โดนฉีดยาก็ยังไม่เข้าครับเข็มตู้ลูกนี้ เข็มฉีดไม่เข้า
ไปที่ได้มาไกลไกลเธอจะไปที่ได้มาไกลไกลสัญญาว่าพี่จะรีบไปรับรองว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาสอนมอไซค์แค่น้องมาสอนมอ
ของดีแปดริ้ว ทางแต้มะลีขอเวลานอก มีเวลาแก้เกมหนึ่งนาที ผู้เล่นนะครับให้อยู่ในสนามนะครับผู้เล่นทั้งห้าคนนะครับให้อยู่ในบริเวณสนามครับห้ามออกมานอกเส้นนะครับ
โอ้บ้านคู่มรีวันบ่ บ้านเฮ็ดเพิง เฮ็ด
สนามครับ หมดเวลาในการขอเวลานอก ซึ่งทาง แต้มบรีขอไปแล้วนะครับก็เหลือทุ่งชัย จะมีสิทธิ์ขอเวลานอกได้อีกหนึ่ง เอาละครับยิงหลุยเอาว่าไงว่าไงครึ่งบอลอยู่ จะแบ่งแต้มได้ไหมจะยิงได้ไหมยิงได้ไหม อ่ะระวังครับระวัง โอ้ยังเหนียวอยู่ครับแต้มบรียังเหนียวสกัดออกมาด้านข้างได้ เป็นบอลของทุ่งชัยทุ่งชัยเล่นใกล้ๆบอลยังไม่นิ่งครับ เป็นของแต้มมะลีได้เล่นบอล ถึงบอลด้วยฝ่าเท้ามาให้มาตรงกลาง ผู้รักษาประตูทุ่งชัยโยนยาวขึ้นมา มาหากองหน้า กองหน้าเบอร์เก้าไว้ไงจี๊ดไปไหมทันไหมโอ้โห ไม่ทันครับ บอลออกด้านข้างจะเป็นการเล่นของทุ่งชัยนะครับตอนนี้ทุ่งชัยยังพับสนามบุกอยู่นะครับตอนนี้เสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ อ้าว เป็นประตูแล้วครับทุ่งชัยออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ผู้บรรยายละสายตานิดเดียวนะครับเป็นประตูเลย นะ อ่ะยังพอมีเวลาเหลือครับสำหรับ แต้มดีนะครับในการที่จะทวงประตูคืน มาสีมาไม่กับบินบ้าขึ้นเรื่องเจ้านะครับเมื่อประตูเมื่อกี้ผู้บรรยายไม่ได้ดูนะพลาดตรงไหนนะครับเพราะว่าเซฟดีมาตลอดทั้งเกมนะครับพลาดครั้งเดียวเสียประตูเลย นะ นะครับตัวเล็กเลย เจ็ดเจ็ด อ๋อ แต่มะลิ ทางทุ่งชัยขอเวลานอกครับ เจอนักกีฬาข้างสนามครับ ถอยลงเรื่อยๆนะ ลองดูว่าแต้มมะลีจะทวงประตูคืนได้ไหมเพื่อที่จะแบ่งแต้มนะครับผู้ชนะก็จะได้สามแต้ม นะครับส่วนที่แพ้ ผู้ที่แพ้ไม่มีแต้มนะครับได้ศูนย์คะแนน อ่ะเวลาเดินครับ ตอนนี้เป็นการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังนะครับระหว่างกลุ่มเครือข่ายที่สองพบกับกลุ่มเครือข่ายที่สิบเจ็ด ตัวแทนของกลุ่มเครือข่ายที่สองนี่มาด้วยชุดสีเหลืองก็คือโรงเรียนบ้านทุ่งชัยพัฒนานุสรณ์นะครับส่วนกลุ่มเครือข่ายที่สิบเจ็ดนี่ตัวแทนก็คือโรงเรียนบ้านแต้มะลีนะครับตอนนี้สกอร์ทุ่งชัยยังนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ ประกาศไปยังที่สิบพบกับกลุ่มเครือข่ายที่สิบห้า กรรมการให้สัญญาณนะครับหมดครึ่งเวลาหลัง นะครับ ผลก็ปรากฏว่านะครับกลุ่มเครือข่ายที่สองนะครับคือโรงเรียนทุ่งชัย นะครับเอาชนะกลุ่มเครือข่ายที่สิบเจ็ดโรงเรียนแต้มะลีไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับ นักกีฬาสัมผัสมือนะครับก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการผู้ตัดสินนะครับคุณครูสถาพรรัชศรีครูโรงเรียนบ้านสำขาและก็คุณครูไกรวิทย์อาสนสุวรรณนะครับคุณครูโรงเรียนบ้าน